ถ้าเข้าผิดรุ่น มีปัญหาไหมและรู้ได้อย่างไรอ่ะอันนี้ดูนะครับเวฟ125ปรับ LED นะ เป็น step 5.5 5.5 ครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปรุ่นดูนะครับ เข้าไปนิจัยครับ เข้าเกไลน์ ปรับเข้าฮอนด้า ทีนี้มา step 5.5 ใช่ไหมครับ อยู่ใน step 4ถึง5ทีนี้ผมเข้า step 3 ลองดู ว่าถ้าเข้าผิดรุ่นมีปัญหาไหม วิธีเราดูได้ยังไงว่าเราเข้าผิดรุ่นครับ เช่นเข้าไปปุ๊บหน้าพารามิเตอร์ เราเครื่องขึ้น2 up เห็นไหมครับ เราเครื่องขึ้น2 up เลยบรรทัดแรกเลย อุณหภูมิเครื่องยนต์ติดลบ24 องศา อุณหภูมิอากาศติดลบ 40 องศา ไฟจุดระเบิดติดลบ 64 แบบเนี้ย คือมันเกิดไม่ข้อมูลไม่ตรงกับความเป็นจริง นะครับ ยังไม่สตาร์ทเครื่องคือรอบเครื่องขึ้น2 up นะครับ อุณหภูมิติดลบแล้วนะครับ ติดลบแบบเย็นเฉียบเลย เลยจุดเยือกแข็งไปเลยนะครับ คือพูดง่ายๆว่าข้อมูลมันไม่ตรง ถ้าข้อมูลไม่ตรงแบบเนี้ยแสดงเราเข้าผิดรุ่น ไม่มีอะไรผิดปกติครับ แค่เราเข้าผิดรุ่น ไม่เสีย ออกเข้าใหม่ โอเคนะครับ ทีนี้ออกมา ออกมาอีก ถอยออกมาครับ ถ้ากลับไปรุ่น ทีนี้ผมลองเข้าตรงรุ่นนะ เข้าตรงรุ่น อ่ะทีนี้เข้าตรงรุ่นปุ๊บ เห็นไหมรอบเครื่องมันเป็นศูนย์ครับเพราะเราไม่ยังไม่สตาร์ทใช่ไหมครับ อุณหภูมิมี8องศาคืออุณหภูมิปกติ แต่มีเร่งปกติเห็นไหมครับ ไฟจุดระเบิดเป็นศูนย์แบบเนี้ย อันนี้คือปกติ อันนี้เราเข้าสู่รุ่น นะครับ เราสามารถดูข้อมูลได้ แต่ถ้าอีกข้อหนึ่งกรณีที่เป็นคลิก 110i คลิก 125i ที่อุณหภูมิเครื่องยนต์ตรงนี้ขึ้น 215 215 ครับ ถ้าคุณเห็นอุณหภูมิเครื่องยนต์ขึ้น 215 ไม่ต้องตกใจ คุณจะเลือกรุ่นใหม่ก็ได้ หรือไม่เลือกก็ได้แล้วแต่ เพราะว่าเป็นการสื่อสารระหว่างกล่อง ECM กับ Dr.api นะครับ สื่อสารไม่ตรงกัน คืออะไรคลิก 110i มันมี step 3และ 4 ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าเราขึ้น 215 ปุ๊บ เราไปเลือกเข้าในคลิก 125 เราไปเข้ารุ่นคลิก 125 ได้เลยครับ เพราะบางครั้งแล้วเลือก step 4 มันจะข้อมูลไม่ตรงอยู่ ก็เลยเข้าคลิก 125 ตัวเดตัวนี้ก็จะตรงอุณหภูมิเครื่องยนต์ แต่ถ้าสมมติในคลิก125แล้วขึ้น 215 คลิก 125 นะครับ เราลองเข้า PCX อะไรก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็ปล่อยไป เพราะว่าอะไร มันไม่ได้บอกว่าเสีย แต่ ข้อมูลแค่สื่อสารกันไม่ตรงแค่นั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ปล่อยไปได้ครับ ไม่มีอะไรผิดปกติสำหรับคลิก 125 และคลิก 110i นะครับที่ขึ้นอุณหภูมิเครื่องยนต์ 215 โอเคนะครับ อันนี้ เราลองใช้ได้เลย ไม่ยากจนเกินไป นะครับ เรียนรู้กันด้วยกันครับ